สินทรัพย์อื่น ๆ ที่น่าสนใจมาเล่าให้เพื่อน ๆ ฟัง เอาละครับ เราไปเข้าเนื้อหาสาระที่น่าสนใจในวันนี้กันดีกว่าครับ วันนี้เราจะมาชวนคุยกันถึงบริษัทหนึ่งครับ ที่เอ่อกำลังเป็นที่สนใจมาก ๆ เลยในวงการเทคโนโลยีชีวภาพนะฮะ นั่นก็คือ Recursion Pharmaceuticals หรือว่าชื่อย่อในตลาดหุ้น RXRX ครับ เราพอดีได้ข้อมูลวิเคราะห์หุ้นตัวนี้มาเอ่อซึ่งมันให้ภาพรวมที่น่าสนใจมาก แล้วก็แบบชวนให้ขุดต่อจริง ๆ วันนี้เราเลยอยากจะมาลองแกะรอยกันดูครับว่า RXRX เนี่ยที่เขาบอกว่าใช้ เอ ไอ มาช่วยค้นหายาเนี่ยนะฮะมันมันมีดีแค่ไหน เทคโนโลยีเขามันล้ำจริงหรือเปล่า แล้วความเสี่ยงล่ะมันอยู่ตรงไหนบ้าง เรามาเจาะลึกจากข้อมูลที่เรามีกันหน่อยครับ
ค่ะ ก็น่าสนใจมากเลยนะคะ ตัว RXRX เนี่ย
เริ่มเลยไหมครับ ตัว RXRX นี่คือบริษัทที่เขาประกาศตัวชัดๆ เลยนะว่าใช้ เอ ไอ เป็นหัวใจหลักเลยในการค้นหายา เขามีแพลตฟอร์มเด่นชื่อ Recursion โอ เอส
อือหือ
ที่เขาเคลมว่าสามารถเร่งกระบวนการค้นพบยาได้เร็วกว่าวิธีเดิมๆมาก
ค่ะ หลักการเขาก็น่าสนใจนะคะ คือใช้เอ่อภาพถ่ายระดับเซลล์หรือ Cellular Imaging นะคะ แล้วก็เอามาบวกกับข้อมูล เขาเรียกว่า Multiomics คือดูข้อมูลชีวภาพหลาย ๆ อย่างพร้อมกันเลย ทั้ง ดี เอ็น เอ อาร์ เอ็น เอ โปรตีน เพื่อให้เห็นภาพรวมของเซลล์ของโรคชัดขึ้น แล้วก็ใช้ Machine Learning มาช่วยประมวลผลข้อมูลเยอะ ๆ พวกนี้ สร้างเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า Maps of Biology หรือแผนที่ชีววิทยานั่นเองค่ะ
โห ฟังดูเหมือนมี Google Map ให้เราหาสมบัติในเซลล์เลยนะครับเนี่ย
อารมณ์ประมาณนั้นเลยค่ะ คือถ้าเปรียบเทียบง่ายๆเนาะ การหายาแบบเดิมๆ อาจจะเหมือนเราคลำทางในห้องมืดๆ แต่สิ่งที่ RXRX พยายามทำด้วย Recursion โอ เอส กับ Maps of Biology เนี่ย มันเหมือนสร้างเอ่อแผนที่ความร้อนขึ้นมาด้วย เอ ไอ ทำให้พอเห็นเค้าลางว่าเออตรงไหนน่าจะมีเป้าหมายยาซ่อนอยู่ ช่วยให้นักวิจัยต้องเสียเวลาคลำทางไปเรื่อยๆ
เข้าใจเลยครับ
ซึ่งการที่เขาวางตัวเป็น เอ ไอ first ชัดเจนขนาดเนี้ย ไม่ใช่แค่เอา เอ ไอ มาเสริมนะ แต่ใช้เป็นแกนหลักเลย อันเนี้ยเป็นการเดิมพันที่ใหญ่มาก ว่า เอ ไอ จะแก้ปัญหาคอขวดที่ซับซ้อนของการค้นพบยาได้จริงๆไหม ถ้าทำได้สำเร็จนะคะ มันคือเปลี่ยนเกมอุตสาหกรรมเลย
แต่ถ้าไม่สำเร็จนะครับ
อืม แต่ถ้า เอ ไอ มันยังถอดรหัสชีววิทยาได้เร็วพอ หรือพิสูจน์ตัวเองในขั้นคลินิกไม่ได้ มันก็อาจจะกลายเป็นเอ่อต้นทุนวิจัยมหาศาลที่ต้องแบกไปเรื่อยๆ เหมือนกันค่ะ
ก็น่าคิดนะครับ แล้วโมเดลธุรกิจเขาล่ะครับ เขาหาเงินกันยังไง ข้อมูลบอกว่าเป็นแบบผสมผสานที่เรียกว่า platform plus pipeline
ใช่ค่ะ คือส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็พัฒนาแพลตฟอร์ม Recursion โอ เอส ของเขา แล้วก็ไปจับมือกับบริษัทยาอื่น ๆ ให้มาใช้หรือมาร่วมวิจัยกัน
อ๋อครับ
ตรงนี้ก็จะได้รายได้จากการร่วมมือ เป็นค่าตอบแทน หรือที่เรียกว่า milestone payments เวลาโครงการมันคืบหน้าไปถึงจุดที่ตกลงกัน
ครับผม
ส่วนอีกทางหนึ่งเขาก็ใช้แพลตฟอร์มตัวเองเนี่ยแหละค่ะในการหาแล้วก็พัฒนายาของบริษัทเอง เข้าสู่การทดลองในมนุษย์เลย สร้าง pipeline ยาของตัวเองขึ้นมา
อ๋อ คือทำสองอย่างคู่กันไปเลย
ใช่ค่ะ โมเดลนี้มันก็ช่วยให้มีเอ่อกระแสเงินสดเข้ามาบ้างระหว่างทางก่อนที่จะมียาตัวไหนสำเร็จจริง ๆ ซึ่งกระบวนการมันนานมากนะคะ
จริงครับ
แต่ก็ต้องไม่ลืมว่ารายได้หลักๆ ตอนนี้ก็ยังพึ่งดีลกับ partner อยู่มาก ถ้าดีลใหม่ไม่เข้า หรือโครงการที่ทำร่วมกันมันช้าไป มันก็กระทบรายได้ กระทบความคาดหวังตลาดโดยตรงเลย
อืม อันนี้ก็น่าคิดต่อนะครับว่า การพึ่ง partner ใหญ่ ๆ แบบนี้ มันจะมีผลต่อทิศทางหรืออิสระในการเลือกโครงการวิจัยของ RXRX เองไหมในระยะยาว
ใช่ค่ะ ว่าจะต้องเน้นโครงการที่ partner สนใจเป็นหลักหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ต้องดูกันต่อไป
ครับผม ทีนี้มาดูเรื่องสำคัญที่เอ่อนักลงทุนน่าจะกังวลกันมากที่สุด เรื่องเงินเงินทองทอง สถานะการเงินกับ pipeline ยาตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เมื่อกี้
อือฮึ
แต่บริษัทยังขาดทุนหมักหนักมากอยู่เลยค่ะ
เอ๊ะ เดี๋ยวนะครับ ขาดทุนหนักแต่รายได้โต จุดสำคัญที่ข้อมูลบอกคือ บริษัทบอกว่าเงินสดที่มีอยู่ตอนนี้เนี่ย พอใช้ได้ถึงแค่ปลายปี สองพันยี่สิบเจ็ด เอง ภายใต้แผนปัจจุบัน
ใช่ค่ะ
อันนี้ฟังดูน่าหวาดเสียวเหมือนกันนะครับ ตกลงว่าค่าใช้จ่ายมหาศาลนี้มันไปลงกับอะไรเป็นหลักครับ ค่าวิจัยหรือค่าดูแลแพลตฟอร์ม เอ ไอ
นั่นแหละค่ะ ประเด็นสำคัญ การที่ยังขาดทุนหนักมันก็สะท้อนว่ามีอัตราการใช้เงินสดที่สูงมาก หรือที่เขาเรียกว่า high cash burn นะคะ
ถึงจะบอกว่ามีเงินพอใช้ถึงปลายปี สองพันยี่สิบเจ็ด ตามแผนนะ
ครับ
แต่ถ้ามีอะไรไม่คาดฝัน เช่นทดลองช้า หรืออยากเร่งโครงการ หรือมีดีลใหม่เข้ามา อาจจะต้องระดมทุนเพิ่มก่อนกำหนดก็ได้
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
ซึ่งนี่คือความเสี่ยงแบบคลาสสิกเลยของหุ้นเติบโตที่ยังไม่มีกำไร คือต้องเผาเงินสร้างการเติบโต แต่ถ้าเงินหมดก่อนถึงฝัน ก็ต้องหาเงินเพิ่ม
ด้วยการออกหุ้นใหม่ ใช่ค่ะ ซึ่งอาจจะทำให้มูลค่าหุ้นเดิมของผู้ถือหุ้นลดลง หรือที่เรียกว่า dilution risk นั่นเอง
ชัดเจนเลยครับ ความเสี่ยงเรื่อง dilution นี่เอง แล้วตัว pipeline ยาที่เขากำลังพัฒนาอยู่ตอนนี้ มีอะไรที่แบบน่าสนใจเป็นพิเศษไหมครับ
ส่วนใหญ่ยังอยู่ในระยะเริ่มต้นของการทดลองในมนุษย์นะคะ มีโครงการยารักษามะเร็งที่ดูน่าสนใจอย่างยายับยั้งโปรตีน ซี ดี เค เซเว่น
ซี ดี เค เซเว่น inhibitor
ใช่ค่ะ ซึ่ง ซี ดี เค เซเว่น นี่เป็นเป้าหมายที่นักวิจัยมะเร็งเขาสนใจมาระยะหนึ่งแล้ว การพัฒนายาตัวนี้ก็เหมือนเป็นการทดสอบความสามารถของแพลตฟอร์ม เอ ไอ ของ RXRX ไปในตัวด้วย
อืม ก็น่าติดตามนะครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีโปรแกรมยาอื่น ๆ อีกหลายตัวนะคะ ที่ยังอยู่ในขั้นค้นคว้าวิจัยหรือ Discovery Programs ที่คาดว่าน่าจะเข้าสู่การทดลองทางคลินิกได้ในช่วงปี สองพัน พันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบเจ็ด ค่ะ
แสดงว่าหนทางยังอีกยาวไกลพอสมควรเลยนะครับสำหรับยาแต่ละตัว
ใช่ค่ะ ธรรมชาติของบริษัทไบโอเทคที่เน้นค้นคว้าก็แบบนี้แหละค่ะ แต่ละขั้นของการทดลองทางคลินิกเฟส สอง สาม มันก็มีความเสี่ยงที่จะล้มเหลวสูงมาก ผลจริง ๆ จะเป็นยังไงต้องรอพิสูจน์กันอีกนาน
ครับผม อีกเรื่องที่ดูเหมือนจะเป็นจุดแข็งมาก ๆ ของ RXRX เลยก็คือการจับมือกับบริษัทยายักษ์ใหญ่หลายรายเลยนะครับ
อือหือ
ในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม-สองพันยี่สิบสี่ นี้ก็มีดีลใหญ่ ๆ เกิดขึ้น ทั้งเรื่องความร่วมมือด้านโครงสร้างพื้นฐาน เอ ไอ และก็การเสริมทัพด้านการออกแบบโมเลกุลยาด้วย
ใช่เลยค่ะ การที่มีพาร์ทเนอร์ระดับโลกเข้ามาสนใจ มาลงทุนด้วยเนี่ย มันช่วยการันตี หรือว่าเพิ่มความน่าเชื่อถือให้แพลตฟอร์ม Recursion โอ เอส ได้ดีมาก ๆ เลย มันสะท้อนว่าบริษัทยักษ์ใหญ่พวกนั้น เขาก็มองเห็นศักยภาพในเทคโนโลยี เอ ไอ ของ RXRX จริง ๆ ซึ่งเป็นสัญญาณบวกที่สำคัญนะคะ
จริงครับ
แต่ขณะเดียวกันอย่างที่คุยกันไปก่อนหน้า มันก็อาจจะมาพร้อมกับคำถามเรื่องทิศทางการพัฒนายาในอนาคตได้เหมือนกัน ว่าจะต้องตอบโจทย์พาร์ทเนอร์มากน้อยแค่ไหน
เข้าใจครับ โอเคครับ งั้นเราลองมาสรุปภาพรวมปัจจัยบวกหรือ bull case ที่ข้อมูลวิเคราะห์เขาชี้ให้เห็นกันหน่อย มีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีเรื่องพาร์ทเนอร์ระดับท็อปกับโครงสร้างพื้นฐาน เอ ไอ ที่แข็งแกร่งนี่แหละค่ะ
ครับ
แล้วก็รายได้จาก Milestone ที่เติบโตขึ้น ซึ่งอันนี้ช่วยต่อลมหายใจ ยืดอายุเงินสดหรือรันเวย์ออกไป ลดความกังวลเรื่องสภาพคล่องในระยะสั้นถึงกลางลงได้บ้าง
อืมฮึ
นอกจากนี้ก็มีโอกาสที่จะเกิด Catalyst หรือตัวเร่งราคาหุ้น จากการประกาศผลทดลองทางคลินิกระยะต้นๆ ช่วงครึ่งหลังปี สองพันยี่สิบห้า ถึงปี สองพันยี่สิบหก
ถ้าผลออกมาดีนี่ตลาดน่าจะตื่นเต้นกันมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็สุดท้ายคือกระแสความสนใจที่สูงมาก ๆ ในธีม เอ ไอ Drug Discovery ตอนนี้ทำให้ราคาหุ้นพร้อมจะตอบสนองต่อข่าวดีได้เร็วและแรงมาก
ประเด็นเรื่องกระแส hype นี่น่าสนใจนะครับ มันเหมือนดาบสองคมจริงๆอะครับ
จริงค่ะ การที่ตลาดให้ความสนใจธีมนี้เป็นพิเศษเนี่ยทำให้เวลาเกิดข่าวสำคัญไม่ว่าดีหรือร้าย ราคาหุ้นพร้อมจะเหวี่ยงขึ้นลงรุนแรงได้เสมอเลยค่ะ นักลงทุนที่เข้ามาในหุ้นประเภทนี้ ต้องเข้าใจธรรมชาติของมัน แล้วก็เตรียมใจรับความผันผวนระดับนี้ไว้เลยค่ะ
ชัดเจนครับ งั้นพลิกมาดูอีกด้าน ปัจจัยลบหรือ bear case บ้าง มีความเสี่ยงอะไรที่ต้องจับตาเป็นพิเศษครับ
ข้อแรกสุดเลยคือณตอนนี้บริษัทยังไม่มีผลิตภัณฑ์ยาตัวไหนเลยนะคะ ที่ได้รับการอนุมัติวางขายในตลาด
อืมฮึ
รายได้หลักยังต้องพึ่งดีลพึ่งความร่วมมือเป็นหลัก ถ้าเกิดความล่าช้าในการพัฒนาหรือที่แย่กว่านั้น คือผลทดลองออกมาไม่ดี ความเชื่อมั่นนักลงทุนอาจจะหายไปเร็วมาก แล้วก็กดดันราคาหุ้นอย่างหนักได้เลย
ครับ ข้อต่อมาก็คือเรื่องการเผาผลาญเงินสด หรือ high cash burn ที่เราคุยกันไป
ใช่ค่ะ
ถึงจะมีเงินถึงปลายปี สองพันยี่สิบเจ็ด แต่ความเสี่ยงเรื่องต้องระดมทุนเพิ่มก็ยังอยู่ โดยเฉพาะถ้าเอ่อสภาวะตลาดการเงินโดยรวมไม่ดี การเพิ่มทุนอาจจะทำได้ในราคาที่ไม่ดีกับผู้ถือหุ้นเดิมเลย เกิด dilution risk ได้
ถูกต้องค่ะ แล้วก็อีกประเด็นที่น่ากังวลไม่แพ้กัน คือข้อมูลระบุว่า RXRX มีสถานะการถูกยืมหุ้นเพื่อขาย short หรือ short interest ในระดับที่สูงมาก
อันนี้หมายความว่ายังไงนะครับ
หมายถึงว่ามีนักลงทุนจำนวนไม่น้อยเลยค่ะ ที่เขาเดิมพันว่าราคาหุ้นจะลง ซึ่งแรงขาย short พวกเนี้ยสามารถสร้างความผันผวนรุนแรงให้ราคาหุ้นได้ แล้วก็เพิ่มความเสี่ยงที่จะเกิดการปรับฐานแรงๆ ได้ตลอดเวลา
โหนี่น่ากลัวเหมือนกันนะครับ
ค่ะ และสุดท้ายคือการแข่งขันในธุรกิจ เอ ไอ for Drug Discovery ที่มันดุเดือดขึ้นเรื่อยๆ มีผู้เล่นหน้าใหม่ๆ เกิดขึ้นตลอดเวลา ความได้เปรียบของ RXRX อาจจะลดลงได้ ถ้าไม่สามารถสร้างผลลัพธ์ทางคลินิกที่โดดเด่น จับต้องได้ออกมานำหน้าคู่แข่งได้ทันท่วงที
เรื่อง short interest สูงนี่ผมว่าน่ากังวลเป็นพิเศษเลยนะ
ใช่ค่ะ มันไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่มันเหมือนกระจกสะท้อนว่ามีคนกลุ่มใหญ่ในตลาดที่ไม่เชื่อมั่นในอนาคตบริษัท หรือมองว่าราคามันสูงเกินพื้นฐานไปมาก ซึ่งแรงกดดันจากฝั่ง short sell นี้สามารถทำให้ราคาหุ้นแกว่งตัวแบบบ้าคลั่งได้เลยค่ะ นักลงทุนที่สนใจตัวนี้ต้องตระหนักถึงความเสี่ยงข้อนี้มากๆ แล้วก็ต้องมีกลยุทธ์รับมือที่ชัดเจน
เห็นภาพทั้งสองด้านชัดเจนเลยครับ ทั้งโอกาสและความเสี่ยง ทีนี้ข้อมูลวิเคราะห์เขามีคำแนะนำเชิงกลยุทธ์สำหรับนักลงทุน ในแต่ละช่วงเวลาบ้างไหมครับ ว่าควรจะมองหรือวางแผนกับหุ้นตัวนี้ยังไง
มีค่ะ เขาแบ่งตามกรอบเวลาเลยนะคะสำหรับระยะสั้นไม่กี่สัปดาห์ถึงไตรมาสหนึ่ง มุมมองคือเน้นเล่นตามข่าวสาร ตามโมเมนตัมเป็นหลัก หรือ Trade the Catalyst นะคะ
เพราะราคาหุ้นมันไวต่อข่าวมาก
ใช่ค่ะ กลยุทธ์ก็คืออาจจะเข้าๆออกๆเป็นรอบตามจังหวะข่าว ต้องมีวินัยในการตั้ง stop loss ที่ค่อนข้างแคบหน่อย อาจจะ เจ็ดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วก็ต้องระวังความเสี่ยงเรื่องราคาเปิดกระโดดหรือ gap ในวันที่มีข่าวสำคัญ ถ้าใครรับความเสี่ยงตรงนี้ไม่ไหว อาจต้องเลี่ยงการถือหุ้นข้ามคืนในช่วงนั้นไปเลย
ครับผม แล้วระยะกลางล่ะครับ ประมาณ หกถึงสิบแปด เดือน
ระยะกลางสิ่งที่ต้องโฟกัสคือ สัญญาณบวกจากการทดลองทางคลินิกระยะต้นๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลความปลอดภัย หรือประสิทธิภาพเบื้องต้น รวมทั้งการประกาศดีลใหม่ๆ ที่มีเงื่อนไข milestone ชัดเจน
แน่นอนว่าต้องตามดูเรื่องเงินสดกับ burn rate อย่างใกล้ชิดด้วย
ใช่เลยค่ะ เพื่อประเมินความเสี่ยงเรื่องเพิ่มทุน กลยุทธ์ช่วงนี้อาจจะเป็นการทยอยสะสมเมื่อเห็นพัฒนาการที่ดีจับต้องได้ หรือ buy the dip on execution แต่ต้องย้ำว่าต้องควบคุมขนาด position ให้เหมาะสมกับความเสี่ยงโดยรวมของพอร์ตนะคะ
เข้าใจครับ แล้วสุดท้ายระยะยาวเลย สองถึงห้า ปีขึ้นไป เขามองยังไงครับ
มุมมองคือถ้า RXRX พิสูจน์ตัวเองได้จริง ๆ นะคะ ทั้งในแง่ประสิทธิภาพทางคลินิกของยาหลาย ๆ ตัว และความสามารถในการปิดดีลใหญ่ ๆ ได้ต่อเนื่อง แพลตฟอร์ม เอ ไอ ของเขาก็มีศักยภาพที่จะสร้างผลตอบแทนแบบก้าวกระโดดได้เลยค่ะ
ฟังดูดี แต่
แต่ต้องดอกจันตัวโตไว้เลยค่ะ ว่าเส้นทางนี้มันยาวนานและเสี่ยงสูงมากจริง ๆ ความล้มเหลวของยาแค่ตัวเดียว หรือไม่กี่ตัว ก็อาจจะส่งผลกระทบรุนแรงต่อความเชื่อมั่น แล้วก็ความสามารถในการหาเงินทุนต่อไปได้เลย
อืม จริงครับ
ดังนั้นกลยุทธ์ระยะยาวที่แนะนำคือ ควรมอง RXRX เป็นแค่สัดส่วนเล็กๆ ในพอร์ต อาจจะน้อยกว่า สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ของ NAV ทั้งหมด เหมือนเป็นดาวเด่นความเสี่ยงสูงหรือ High Risk High Reward Bet นะคะ แล้วจะพิจารณาเพิ่มน้ำหนักลงทุน ก็ต่อเมื่อมีพัฒนาการสำคัญที่ช่วยลดความเสี่ยงลงได้ชัดเจนจริง ๆ เช่นผลคลินิกเฟส สอง หรือ สาม ที่ดีเยี่ยม หรือดีลระดับบล็อกบัสเตอร์ ควบคู่ไปกับการกระจายความเสี่ยงในพอร์ตโดยรวมอย่างเข้มงวดเสมอ
การแบ่งกลยุทธ์แบบนี้ชี้ให้เห็นชัดเลยนะครับว่า การลงทุนในหุ้นอย่าง RXRX มันต้องอาศัยความเข้าใจในระดับความเสี่ยงที่รับได้ กับเป้าหมายที่ต่างกันจริง
ใช่ค่ะ มันเหมือนเลือกรองเท้าวิ่งแข่ง ต้องเลือกรุ่นที่เหมาะกับระยะทางที่เราจะวิ่ง สภาพสนามที่เราเจอ
ๆ เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลยครับ
สำหรับนักลงทุนระยะสั้น อาจจะมองหาโอกาสทำกำไรจากความผันผวน แต่สำหรับนักลงทุนระยะยาวต้องอดทนสูงมาก แล้วก็เข้าใจธรรมชาติของธุรกิจไบโอเทคที่ผลลัพธ์ไม่แน่นอน และต้องใช้เวลาพิสูจน์นานจริง
ชัดเจนมากครับ เหมือนต้องเลือกว่าจะวิ่ง sprint หรือวิ่งมาราธอน และมีchecklist สั้นๆไหมครับว่าถ้าจะตามหุ้นตัวนี้ต่อ ควรจะจับตาดูประเด็นไหนเป็นพิเศษ
ๆ มีค่ะ ข้อมูลแนะนำให้ตามดูเรื่องพวกนี้นะคะ อย่างแรกคือไทม์ไลน์การประกาศผลหรืออัปเดตข้อมูลทางคลินิก โดยเฉพาะช่วงครึ่งหลังปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก ที่คาดว่าจะมีข้อมูลสำคัญของโปรแกรมมะเร็งระยะต้นออกมา
อันนี้สำคัญมาก
ค่ะ ต่อมาคือตัวเลขการเงิน รายได้จาก milestone บริการ และที่สำคัญคือแนวโน้มเงินสดคงเหลือกับรันเวย์ในรายงานผลประกอบการทุกไตรมาส การตามดูรันเวย์นี่สำคัญสุดๆ เลยค่ะ
เพราะมันคือเส้นตายของเงินทุน
ใช่ค่ะ แล้วก็ความคืบหน้าของความร่วมมือ ทั้งดีลใหม่ๆ และการนำเทคโนโลยีที่ได้มาจากการซื้อกิจการหรือร่วมมือมาใช้จริง ตามด้วยระดับ short interest และต้นทุนการยืมหุ้นหรือ borrow rate เพื่อดูมุมมองตลาดฝั่งที่มองลง
และสุดท้ายก็คือ
ข่าวสารคู่แข่งค่ะ ความเคลื่อนไหวในกลุ่ม AI Drug Discovery ที่อาจส่งผลต่อภาพการแข่งขัน
การมีchecklist แบบนี้ช่วยให้ตามติดพัฒนาการได้เป็นระบบดีนะครับ เหมือนมีจุดให้คอยเช็คตลอดทางว่าเรื่องราวมันไปในทางที่เราหวัง หรือมีเสี่ยงใหม่ๆ เกิดขึ้นหรือเปล่า
ค่ะ ก่อนจะจบกันไป ดิฉันขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดไว้นิดหนึ่งนะคะ
ครับผมเชิญเลยครับ
ในยุคที่ AI กำลังเข้ามามีบทบาทในทุกอย่างแบบนี้ การลงทุนในบริษัทอย่าง RXRX ที่พยายามใช้ AI มาแก้โจทย์ที่ยากที่สุด อย่างการค้นหายา มันก็เหมือนการวางเดิมพันครั้งใหญ่กับอนาคตเลยนะคะ แต่คำถามสำคัญคือ เทคโนโลยี AI จะสามารถเข้ามาเปลี่ยนสมการความสำเร็จของธุรกิจไบโอเทคที่ขึ้นชื่อเรื่องความเสี่ยงสูง ความล้มเหลวบ่อยครั้ง ได้จริง ๆ หรือเปล่า
อืม
แล้วถ้าได้มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ หรือสุดท้ายแล้วกำแพงของความซับซ้อนทางชีววิทยา และความเข้มงวดของการทดลองทางคลินิก จะยังคงเป็นผู้คุมกฎที่สำคัญที่สุดอยู่ดี นี่เป็นคำถามใหญ่ที่น่าจะยังไม่มีใครให้คำตอบชัดๆ ได้ในเร็ววันนี้ค่ะ
เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายได้น่าคิดมาก ๆ เลยครับทำให้เห็นภาพความท้าทายที่แท้จริงเลย ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึก แล้วก็การวิเคราะห์ที่เข้มข้นวันนี้นะครับ
ยินดีค่ะ
ย้ำเตือนกันอีกครั้งนะครับว่าข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ข้อมูลเพื่อการศึกษาเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เป็นการชี้นำหรือแนะนำให้ลงทุนในหลักทรัพย์ใด ๆ การลงทุนมีความเสี่ยง โดยเฉพาะในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีชีวภาพอย่าง RXRX ซึ่งมีความผันผวน ความไม่แน่นอนสูง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมอย่างรอบด้าน และประเมินความเสี่ยงที่ตนเองยอมรับได้ ก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ ถูกใจเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่อง Nonstop Investment เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา หุ้นสินทรัพย์น่าจะเป็นอะไร อย่าลืมติดตามกันนะครับ และหากคุณมีการลงทุนสินทรัพย์ใดที่น่าสนใจ ให้เรา Nonstop Investment นำมาเล่าให้ฟัง คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ